สี่ความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับสมุนไพรที่ใช้รักษาผมหงอก กรณีคำแนะนำวิธีแก้ผมหงอกด้วยว่านหางจระเข้ ใบบัวบก ใบฝรั่ง และบอระเพ็ด ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขได้ชี้แจงว่า สมุนไพรทั้ง สี่ ชนิดนั้นไม่สามารถรักษาอาการผมหงอกได้ เพราะผมหงอกเกิดจากการที่เซลล์รากผมไม่ผลิตเม็ดสีแล้วทำให้เส้นผมมีสีขาวหรือสีเทาค่ะ วิธีเดียวที่จะสามารถรักษาผมหงอกได้ จะต้องทำให้เซลล์เม็ดสีผมผลิตเม็ดสีได้ตามปกติค่ะ ขอแนะนำ Agenity เปลี่ยนผมหงอกให้กลับมาดำที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ จบปัญหาลองมาเยอะไม่เห็นผลแนะนำเซตเร่งผมดำจาก Agenity เลยค่ะ ทางเซตจะประกอบด้วยแชมพูที่จะช่วยกำจัด ROS ต้นเหตุของผมหงอก Agenity Treatment Stimulate ใช้หมักผมทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที ทำหน้าที่ในการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีดำของผมจากภายในค่ะ ให้กลับมาเป็นสีดำตามปกติ และ Hair Tonic ช่วยยับยั้งและป้องกันการเกิดซ้ำของผมหงอกค่ะ ตัวนี้ฉีดนะคะ แล้วก็นวดให้ทั่วหนังศีรษะค่ะโดยไม่ต้องล้างออกนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ